เล่นจังนะคะเพิ่นยกแล้วก็หงายหลังนะคะก็
ยกสะดุ้งครั้งแรกในชีวิต
จับไหมจับเลยจับได้จับได้ไม่ตอด
ไม่ตอด จับได้ไม่ตอด
โอ้หนักอยู่ได้นี่เกือบโลนะนี่
อาจารย์มาตักขึ้นเร็วๆเด้อ
เร่งเร่งเร่งฮึบฮึบเออ
ว้าวจะเวีย เวียได้ตัวเดียวมา
ค่ะมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าใหญ่ไปเลยละสามเดือนของเรา
โอ้โห
ดูว่าไม่ได้ฟองว่ะ
ทันไหม
ตัวใหญ่แล้ว
โอ้
สามเดือน
สามเดือนเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะน้องนุ่นก็อยู่ที่โคกหนองนาเหมือนเดิมค่ะแล้วก็อยู่กับหลายคนเหมือนเดิมนี่เลยมีทั้งพี่จอยนานาน้องเวียและก็นาชาตินะคะนี่วันนี้นะคะเรามาอยู่ข้างสระอยู่ริมสระนะคะวันนี้เราจะมาพามาอัปเดตเนาะน้องป่าที่เราเลี้ยงนี่สามเดือนแล้วว่าป่าเฮาสิใหญ่สำเลอแล้วนะคะก็เลยจะมาตึกสะดุ้งนะคะเป็นบอกคือมาตึกสะดุ้งมันบอกไอ้จอยแม่มาตึกสะดุ้งให้เบิ่งแต่ว่าไอ้จอยจะเป็นคนยกค่ะน้องนุ่นยกขอสิก้นขี้ทางนะ เดี๋ยวเราดูว่าพี่จอย
เอาลอง
เขาก็เลยเกอหัวหารให้ยกเบิ่งว่ามันละใหญ่ไปเลยนะคะ
ยกขึ้นอยู่ปะวะ
เลยเร็ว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  แรงเร็วว้า
โอ้มาค่ะมาเดี๋ยวเข้ามาใกล้
ๆนางนี่ลูก
ใหญ่แล้ว
ๆโอ้
สามเดือน
สามเดือนเนาะ
จับไหมจับเลยจับได้จับได้ไม่ตอด
ไม่ตอด จับได้ไม่ตอด
โอ้หนักอยู่ได้นี่เกือบโลนะนี่
อาจารย์มาตัก โอ้
นี่นี่นะคะโอ๊ยนะคะไปแล้วปล่อยน้องไปดีกว่านะคะ
ปล่อยลง
นี่จุ่มทางนี้นี่เนาะเดี๋ยวนาศาสตร์มาเดี๋ยวลองเบิ่งสองมองเนาะสองมุม
ให้ให้แม่ไปวันนี้
นี่นะคะบรรยากาศจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองดูมุมนี้นะคะ นาซาเอ๊ะนั่นๆกับนาซาเพิ่นไปแซมได้ตึกสะดุ้งค่ะจุดที่สองเนาะมุมที่สองเดี๋ยวทาเบิ่งว่ามุมนี้สิหลายไปเลยนะคะ
โอ้ยฝนละมาเด้อนั่นน่ะเป็นอาทิตย์แล้วนะมื้อนี้มื้อที่แปดนี่นะตั้งแต่น้องนุ่นมาน้องนุ่นเอาฝนมานำ
ตกสุมือ
มาที่เด็ด
มาสามมือกับตกสามมือ
เอาเอฟติ
โอ้ยน่าจะยังอีกเนาะก็มาอัปเดตเนาะ จันยกให้เบิ่งแล้วก็ปล่อยน้องลงคือเก่านะคะมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าใหญ่ไปเลยและสามเดือนของเรา
ไม่ตีไม่ตี โอ้โห
ดูว่าไม่ได้ฟองอ่ะ
ล้างลูกไง
เอามีสีแดงนำ
มีสีแดงด้วย
อ่ะนุ่นจับมาดูลูก
สีแดงนี่คืออะไรคะ
ปลานินปลานินคือกันบ่
บ่แม่น
ปลานินหางแดง
ปลานินมันเท่านั้นมั้ง
เนาะเป็นตัวอย่างอาจจะเป็นปลานินมันก็ได้สีแดงนะ
อืมวันนี้นะคะ เป็นตัวสีส้ม
สามเดือนก็
อีกสักสามเดือนนี่คือได้ปิ้งเลย
เดินประมาณสามนิ้ว
เกี่ยวเข่า
ประมาณสามนิ้วเลยเนาะ
เกี่ยวข้าวพอดีได้เผาปลา
ปลามุงเรืองได้หมดนี้
เออนะคะ เบิ้ง ค่าขนาดเลยเนาะ
น้องนุ่นลอง
เอาอีกสักครั้ง เออให้น้องนุ่นยก เออให้น้องนุ่นยก เอาลงไปพี่จอย
เดินไปไกล
เออเอาน้องนุ่นไปจับ
ทำยังไง
เอาจะคาบเลย จะคาบขา เออ เอาขึ้นไปอีก ขึ้นไปหนีบจง
ยำกันยำนี้กันยกฝั่งนี้ขึ้น
อย่าเพิ่งยก
ไกลเออจะมีละจังหน่อยก่อน
ก็ได้อะ
เอออย่าเพิ่งให้ปลามันมาก่อน เล่นอย่าติ่งคันนะลูกเด้อ ให้ติ่ง
เต้นจังนะคะจนยกแล้วก็หงายหลังนะคะ
ยกสะดุ้งครั้งแรกในชีวิตก่อนน้องนุ่น
อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวจะบอกให้ยก แรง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 
โอ้ ก็ได้อยู่นะล่ะต้องมีจังหวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้
จังหวะ
มันต้องมีจังหวะแบบมันยักยกแล้วก็ยกได้เนาะ
ตึกสะดุ้งไปเป็นรักถึก
เกือบสิบบ่เกือบสิบตัวเนาะ
ค่ะก็อยากจะโชว์ปลาตัวเอง
เกิดทุกเสาร์
เดมาละพี่เดมากองนี่
บ่น่าจะเกิดทุกเสาร์ทุกแรงเลยบ่
แม่น
แต่ในอนาคตก็จะปล่อยปลาอีกอยู่เนาะนะเนาะ
ปีหน้าก็เฮากับสิเฮ็ดช้ากว้างขึ้นแล้วก็ อ่าปล่อยให้หลายกว่านี้ อาจจะปล่อยอาจจะปล่อยเป็นหมื่นก็ได้
เอาปลาดุกมาปล่อยเนาะ
อาจ
เขาจะได้มีหลายเมนูเอ็ดปลาหลายหลายหลายอย่าง
อันนี้เขาปล่อยแค่สามพันเอง
เวียลองยกไหมเวีย น้องเวียลองยกไหม
ลองดูสิเวีย
ผู้ชายเขาก็ยกนั่นแหละ
ได้ได้ได้ลูก
มามาเวียมาลอง
จอยยกออกจอยให้ลุงยกทีนี้
ให้ลุงยก
แล้วจะขี้กระดากตีเต็มแต่คนขี้ทั้งไหม
น่า
โอ้ คือสิบ่ยากแท้สิพาเพิ่นไปตึกตะห้วยแล้วมันเก่งหลาย
ยกเคยยกยืนบ่อยพอนะ
เคย
สลิดปังดูสลิดไปสลิดปลานะ
ไปลงเนี่ยเราไป
โอ้
นี่เออ
มาลง
เอาลง
ฮึบก็ฮึบลงน้ำนะ
นี่ก้อนละลงก็ตั้งตั้งซะก่อนตั้งให้มันตรงตรง
อ่า ตั้งตรง
ตั้งตรงๆแล้วก็ปล่อยลงไป
ฮึบอ่า อ่ะรายการ วางได้
อ่ะเวีย
ต้องรอเนาะรอก่อนเนาะ
เวียเวียบ่
ไม่วางไว้เลยวางไว้เลยเวียบัดนี้เวียมา
วางไว้เลย
อืม
ยก
อ่า
ยกได้ไหมไม่ได้หนักลูกมาเลย
พี่จอยยังยกได้ ให้รอให้มันมาก่อน
จอยเลย
นั่งนั่งนั่งตรงนั้นแหละนั่งนั่ง
นั่งลงเดี๋ยวรอให้มันมาก่อน
นี่นี่แล้วมือ อย่าติ้งอย่าติ้ง
อย่าติ้งอย่าติ้งเราอย่าติ้ง
อืม
นั่งลง
บรรยากาศนี่ค่ะ บันนี้จะเป็นน้องเวียนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปยืนรอตรงนั้นเลย พร้อมที่จะยกเลยใจเย็นนั่งลงก่อน
ยกขึ้นเร็วๆเด้อยกเร็วๆเออ
เร่ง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 
ว้าว จะเวีย เวียได้ตัวเดียวมา
มันต้องรอมันก่อนไหน
รอรอรอ
วางไว้รอก่อน
รอรอโดนเติบ
รอโดนเติบได้เพราะว่ามัน
เวียเป็นไงความรู้สึกแรก
เวียปลาเวียวิ่งหนีเลย
ดูจีดุย
มันรู้จักเธอจีดุยนี่ ย่าย่า น่าจะเป็นนาปองอันนี้ละของนาปองบ่แม่นได้ปองว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่ เขาลอกสายนี่มันยังละเมิด
อิ๋วอิ๋วเข้าไปอิ๋ว เข้าไปค้อมเนี่ย
พี่อิ๋วตึกแต่น้อยจนเท่าเลยพี่
โอ้โห แซมเก้าบ่อีแม่นะ
ถามนักศาสตร์โลด
เคยยกอยู่
พี่เคยยกอยู่โทนเสียงต่ำจัง
เขาบอกขึ้นมาก็ลืมเลยล่ะ
อ๋อ
ยกตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะ
มาแล้ว
ฮึบ
โอเค
โอ้
ย สอง ว่าไปให้น้องเวีย
จับจับปล่อยเลยจับ
วางลงเวียบเข้าไป
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นน้องเวฟ
หาจังไม้ก่อนลูกใช่มันมาก่อน เราต้องรอมันนะแล้วมันได้ยินเสียงไง ถ้ามันได้ยินเสียงอย่างแบบนี้มันจะมา เออนะ ฮึบเออเวฟไปได้เว้ย
สามตัวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเลยนะคะ
อ่าลงได้วางลง วางลง วางลงก็ได้ วางลง เออนั่นแหละ
ไปแล้วไว
เออดีนะเออวางปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยวางนึงวางไว้
นี่เรียบร้อยแล้ว ป่าสามเดือนเนาะก็ตัวประมาณเท่านี้ประมาณสามประมาณสาม
สามนิ้ว นิ้วละเดิน
มีบรรยากาศ
มันหูจักแล้วมันตกใจแล้วมันไปละ มันหูจักตกใจแล้วมันไปละ
อืม
เดี๋ยวมันก็นั่งละค่อย คันเท่านี้เนี่ยมันก็มา
อืม
มันหูจักว่าเอารอมันได้ผมมันก็
นั่นนั่น
มันมาก่อนผู้
มันกำลังมา
มันอยู่รอบเนาะจะลุงอยู่
มันก็ต้องเข้ามาอยู่ห้องอยู่แล้วล่ะ
เอาละ
มันเห็นแต่ดุ้ง
มันเห็นคน
แต่ดุ้งมันเห็น
มันเห็นคนมันหูจักละ
ไปตึก ไปตึกไอ้นี่ปลา
ทางขวานะเห็นไหมทางขวานะ ทางซ้ายผมเนาะนะมันก็เริ่มจะเข้ามาแล้วมัน
อืมเราก็อยากกินหัวอาหารเนาะ
แม่น
มาเนี่ย แสดงว่าต้องใจเย็นๆแน่นอนเวลาไปตึกสะดุ้งค่ะใช้เวลาช่วงไหนคะไปตึกสะดุ้งปกติ
ใจเย็นๆ แม่นแม่น แม่น อ่าปกติมันก็ต้องฝนตกเยอะๆแล้วก็น้ำมาหลายๆตึกเอาตึกเอานะ
อืมตึกเอาตึกเอาเลยบ่ อืม
นี่ฝีมือ
เออ
สี่ตัว
นะ
เอาหนึ่งสองสามสี่เลย นี่
ตัวใหญ่เลยเนาะ
เจ้าได้จักโตหนึ่งหันเจ้า
มันตื่นแล้วเนาะนี่
สี่ สี่ตัว
ก็นี่เนาะเราก็พามาอัปเดตน้องปลานิลของเฮาที่ปล่อยไปนะก็ครบสามเดือนแล้วครบรอบสามเดือนคือวันนี้เลยนะคะ แต่วันปล่อยคลิปนี้ก็อาจจะเลยไปแล้วจักหน่อย <laughs> เนาะก็โตใหญ่แล้วประมาณสามนิ้วแล้ว อีกประมาณ สามเดือนบางทีจึงกินได้เลย
อ่า
หรืออีกโดนอยู่
ประมาณเดือนมีนาประมาณเดือนมีนา
ประมาณ
อืมประมาณเดือนมีนาถึงจะโต
ประมาณเดือนมีนาเขา
มันก็สิซ้ำ
ใหญ่
อ่า
ฝ่ามือพอดีเฮาปิ้งน้อยๆเผากิน
เขากะสี แม่น
อืมนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามด้วย
มีนากันนะหน้าหน้าสีซ้ำฝ่ามือ
แต่ไม่แน่ได้เกี่ยวข้าวนี่ก็อาจจะมีถ้ามันอึดเดี๋ยวกิน
นะ
<laughs> เราต้องรอติดตามด้วยเนาะ เอฟ ซี หลายคนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะรอติดตามคลิปหน้าของเราพร้อมว่าเราจะพาทำกิจกรรมอย่างอยู่คงน้องนาหรือพาอัปเดตดูอะไรอีก หรือว่าจะกินรีวิวอะไรอีกก็รอติดตามด้วยนะคะ หรือว่าจะพาไปเป็นสาวในเมืองแล้วก็รอติดตามด้วยนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอยากกินปลาก็ได้กินปลานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสบายดีไปแล้ว
กำลัง